ค่ะนี่นะคะคือเล็บที่แอมมี่อยากได้ค่ะ วันนี้นะคะแอมมี่เลือกมาทำจมูกที่ AT Medical Clinic ค่ะ ซึ่งแอมมี่นะคะมีปัญหาจมูกที่ไม่เป็นมิติค่ะ แล้วก็เนื้อน้อยนะหลายคนทักแอมมี่ค่ะว่าถ้าแอมมี่ไปทำจมูกขึ้นมาเนี่ยแอมมี่จะสวยขึ้นจะรับงานได้เยอะขึ้นแอมมี่จะเปลี่ยนคำบูลลี่ที่บอกว่าจมูกแอมมี่ไม่สวยหลังทำมาดูกันค่ะ คือมีปัญหาเนื้อน้อยเนื้อบางค่ะปลายจมูกแบะนะคะ แล้วก็คือหนูต้องการจมูกที่ไม่โด่งเกินไปหรือว่าไม่เป็นสันเกินไปให้มันเป็นธรรมชาตินะคะหนูก็เลยปรึกษากับทางคุณหมอค่ะ หลังจากสองอาทิตย์นะคะลดบวมแล้วแล้วก็ตัดไหมแล้วมาดูกันนะคะ ว่าผลลัพธ์ออกมาจะเป็นยังไงค่ะ ตอนนี้ครบ สิบสี่ วันแล้วค่ะ ทรงจมูกหนูมีมิติมากขึ้น คนรอบข้างก็จะทักว่า เอ้ย ไปทำอะไรมาทำไมดูดีขึ้น จมูกสวยขึ้นเงี้ยค่ะ หนูทำเสร็จประมาณ สองสาม วันหนูก็สามารถใช้ชีวิตได้ปกติค่ะ เพราะว่าจมูกหนูไม่บวม ไม่ช้ำ ไม่เขียวเลยอะค่ะ ซึ่งมันก็ออกมาสวยแล้วก็ตรงตามเล็บที่หนูต้องการค่ะ